เฟี้ยว์ฟ้าวยกที่ดิน 18 ล้านให้ชาวบ้าน ยกที่ดิน 18 ล้านให้ชาวบ้าน เฟี้ยว์ฟ้าวอิ่มอิ่มออกวงการ ประกาศยุติงานในวงการ เปิดบ้านเฟี้ยว์ฟ้าวอิ่มอิ่มไม่ติดหรูใจบุญ ยกที่ดิน 18 ล้านให้ชาวบ้านทำกินฟรีๆ ล่าสุดทำเอาเฟี้ยว์ฟ้าวสุดสวิงริงโก้ถึงกับงง และต้องรีบออกมาชี้แจงเป็นการด่วนกันเลย เมื่อจู่ๆก็เจอคนแอบอ้างว่าเจ้าตัวไม่รับงานในวงการบันเทิง หรือไปปฏิบัติธรรมและไม่สะดวกรับงานแล้ว จึงทำให้เกิดการเข้าใจผิด งานนี้เฟี้ยว์ฟ้าวจึงประกาศผ่านอินสตาแกรมว่าตนเองยังรับงานในวงการอยู่ ใครที่แอบอ้างเกี่ยวกับเธอไม่เป็นความจริง และตอนนี้ผู้จัดการส่วนตัวที่ดูแลคิวงานคือพี่เบลเฟี้ยว์ฟ้าวคนเดียวเท่านั้น พร้อมแปะแคปชั่น ที่ผ่านมาหากมีการสื่อสารในการติดต่องาน แล้วทำให้เข้าใจผิด อิมต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะเพิ่งรู้และตกใจมาก งานทุกงานติดต่อพี่ชายแท้ๆของอิมเพียงคนเดียวเท่านั้น ขอบคุณมากมายนะคะ อิมรับงานเหมือนเดิม และก็รักทางธรรมด้วยจ้า นักแสดงสาวสายฮาสุดใจบุญ เฟี้ยว์ฟ้าวสุดสวิงริงโก้ ปฏิเสธเงิน 18 ล้าน ไม่คิดขายที่ดิน ขอเก็บไว้ให้ชาวบ้านยากจน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ คนที่ถูกมองว่าบ้าตลกเฮฮา แต่จริงๆแล้วยังมีอีกมุมที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่า เธอมีจิตใจที่ดียิ่งกว่า คนที่ถูกมองว่าปกติเสียอีก กับการถูกสลากกินแบ่งมาแล้วหลายล้าน แต่เงินทุกบาทไม่เคยได้ใช้ ยกที่ดินให้คนจนทำกิน เป็นนักแสดงสาวที่รักการทำบุญเป็นชีวิตจิตใจ เพราะอยากช่วยชาวบ้านคนยากไร้ ได้มีอาชีพทำมาหากิน เธอได้บอกเล่าถึงที่มาที่ไปของที่ดินมูลค่า 18 ล้านนี้ ว่าเพราะอยากเก็บที่ดินแห่งนี้เอาไว้สร้างอาชีพให้กับคนจน หรือคนที่อยู่ในพื้นที่ไม่ต้องไปทำงานไกลบ้าน สามารถทำมาหากินในพื้นที่ตรงนั้นได้ เคยสัมผัสกับคนพิการ ทำรายการแล้วทำให้ไปเจอคนแบบนี้เยอะ ทำให้ได้เห็นมุมมองอีกมุมหนึ่ง บางคนที่เขามีปัญญา มีความสามารถ แต่เขาไม่มีองค์ประกอบในการที่เขาจะสร้างรายได้ คนยากจนก็ค่อนข้างเยอะ ถ้าสมมุติว่าช่วยตรงนี้ได้ ก็สามารถช่วยหลายๆ ครอบครัว หลายๆ คน เป็นร้อยคนได้ก็คงจะดี ทำโครงการเกี่ยวกับสร้างอาชีพ สร้างรายได้ อาจจะทำเกี่ยวกับข้าวแตนเพื่อสร้างรายได้ให้กับพวกคนที่ไม่มีเงิน ก็สามารถอยู่ตรงนั้นยังมีความสุข สร้างรายได้ให้เขาส่งลูกเรียน ให้เขามีชีวิตอยู่ที่ดีขึ้น สร้างบุญสร้างกุศล จึงตัดสินใจบริจาคที่ดิน ความตั้งใจแน่วแน่ที่อยากจะช่วยเหลือคนไม่ได้เพิ่งจะเกิดขึ้น แต่สำหรับเธอคนนี้มีความแน่วแน่และตั้งใจ ตั้งมั่นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วว่าอยากจะช่วยเหลือคน เมื่อมีโอกาสเธอก็ได้คว้ามันไว้ และอยากทำให้สำเร็จไปด้วยดี มีความตั้งใจอยากจะช่วยเหลือชาวบ้าน พอมีโอกาสก็อยากจะช่วย ที่ดินตรงนี้อยู่ที่เชียงใหม่ มีพื้นที่ประมาณ 3 ไร่ อยู่ใกล้กับสนามบินมากๆ ซื้อไว้ประมาณ 5-6 ปีแล้ว ถือว่ามันเป็นความดีที่ช่วยเหลือคนอื่น ไม่ใช่แค่ตัวเราหรือแค่ครอบครัว แต่มันสามารถช่วยเหลือคนอีกมากมาย ที่เขาได้มีสัมมาอาชีพที่สุจริต